สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นการบรรยายวิธีการดึงลิงก์นะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้ นะครับ ก่อนอื่นทุกท่านก็ต้องโหลดนะครับ appnaruay ช้อปปิ้งออนไลน์ของเราเข้ามาไว้ที่โทรศัพท์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของเราได้เลย เมื่อทุกท่านเข้ามาที่หน้าหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกท่านกดเลื่อน นะครับที่ปุ่มด้านล่างเลื่อนไปอีกนะครับ หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 เลื่อนไปอีกจนเจอในส่วนของตลาดนัดอีคอมเมิร์ซซึ่งเป็นตลาดนัดที่พวกเราสามารถที่จะนำสินค้าเข้ามานะครับได้หลากหลายปัจจัย 4 เอาเข้ามาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินเอาเข้ามาได้ทั้งหมดเป็นรูปแบบของซิงเกิลนะครับสามารถที่จะทำเงินหรือว่าสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพได้ ถ้าเกิดพวกเราอยากจะเอาลิงก์นะไปแชร์เพื่อที่จะสร้างรายได้ ให้ทุกท่านกดเมนูนี้ได้เลย ก่อนอื่นนะครับ ทุกท่านต้องลงทะเบียนเข้าระบบก่อนถึงจะสามารถดึงลิงก์ได้ แต่ถ้าเกิดพวกเรามีนะครับในเรื่องของการเข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะเข้าปุ่มหรือว่าเมนูนี้ไปได้เลย เมื่อทุกท่านเข้าระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงไปที่ข้างล่าง เข้ามาเมนูที่คัดลอกลิงก์นะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเห็น นะลิงก์ URL ของเรา นะครับ ทุกท่านก็กด Copy ตรงนี้ได้เลย เมื่อพวกเรากด Copy นะครับ ทุก ข้อมูลก็จะเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์ของเราเป็นที่เรียบร้อย เราก็สามารถที่จะนำไปวางนะครับ เพื่อที่จะสร้างรายได้ได้เลย ทุกท่านก็กดออกจากแอปนะครับ แล้วก็มาที่ LINE เพื่อทุกท่านมาที่ LINE เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาใส่ข้อความแล้วก็ใส่รูปภาพนะหรือว่าใส่ลิงก์แบบนี้ได้เลย เพื่อที่จะแชร์นะครับไปให้ทีมงานหรือว่าผู้มุ่งหวังของเรา หรือว่าเพื่อที่จะสร้างรายได้ตามสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็นเฟซ LINE หรือว่า TikTok นะครับวิธีทำแบบไหนมาดูกัน เมื่อทุกท่านนะครับคัดลอกลิงก์แล้วมันอยู่ในเครื่องแล้วให้ทุกท่านพิมพ์ข้อความก่อนนะครับ เราก็พิมพ์ว่า ลิงก์สมัครนะครับลิงก์สมัคร ก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ลิงก์สมัครร้านค้านารวย ก็ทุกท่านก็เอาลิงก์ของทุกท่านนะครับ มาวางต่อนะครับ แล้วก็กดแชร์ไว้แล้วก็กดคำว่าวางนะครับ กดคำว่าวางเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ลิงก์ก็จะอยู่กับข้อความที่พวกเราส่งลงมานะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดทุกท่านอยากจะให้สวยงามก็ใส่รูปภาพแล้วก็ใส่นะไอคอนหรือว่าสติกเกอร์นิดนึงนะครับ ให้สวยงามสำหรับเวลาที่พวกเราส่งไปให้ทีมงานก็น่าคลิกหรือว่าน่า ที่จะกดสมัคร เมื่อทุกท่านได้ลิงก์ประมาณนี้แล้วก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่คือหน้าตาลิงก์ที่พวกเราจะสร้างเงินสร้างงานนะครับ สามารถที่จะแชร์ลิงก์ออกไปเพื่อที่จะรับรายได้ เมื่อมีนะคนสมัครเข้ามาผ่านลิงก์เราเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าในระบบ หรือว่าซื้อสินค้าในแอปของเรา ก็สามารถที่จะได้รับรายได้ แล้วทุกท่านสามารถที่คอมเมนต์หรือว่าเข้าไปรีวิว หรือว่าเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราก็สามารถที่รับรายได้นะครับ e-wallet ของเราในระบบได้เลย ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็มีรายได้กับนารวยนะครับทำยังไงวิธีการตรวจสอบ กดลิงก์เข้าไปเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมีเมนูให้พวกเรากรอกนะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่ยังไม่กรอกก็จะขึ้นแบบนี้ ให้พวกเรากรอกอีเมล นะกรอกอีเมล กรอกรหัสผ่าน แล้วก็ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนสร้างรหัสผ่านใหม่ได้เลย ถ้าเกิดทุกท่านนะครับ อยากจะสมัครร้านค้าด้วยก็ให้มาติ๊กที่ตรงนี้ นะครับ รายละเอียดก็จะขึ้นให้พวกเรากรอกทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอีเมล รหัสผ่านท่านก็ตั้งใหม่นะ first name ก็คือชื่อนะแล้วก็นามสกุลเรา แล้วก็ชื่อช็อปนะครับ shop name นี่ก็คือชื่อช็อปของเรา นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ เดี๋ยวกรอกตรงนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เอง แล้วก็ ใส่เบอร์โทรของเรา ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ first name last name อีกครั้งหนึ่งนะกดยินยอม นะครับ กดยินยอมที่ ปุ่มสี่เหลี่ยม แล้วก็กดลงทะเบียนสีน้ำเงินนี้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย ทุกท่านนะครับ ก็สามารถที่จะเอาอีเมลของท่าน แล้วก็รหัสผ่านที่ท่านตั้งเข้าระบบนะครับ เข้าระบบตรงนี้ได้เลย หน้าแรกตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ นะครับ ให้ทุกท่าน แล้วทีนี้ท่านก็สามารถที่จะสร้างเงิน สร้างงาน สร้างอาชีพ หรือว่าสร้างรายได้กับแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นารวยของเราได้เลย ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับนารวยครับ สวัสดีครับ